อืมขับรถ เฮ้ยไปซื้อร้านขนมดีกว่า อ้าวมันปิดนี่หว่า หมุนดีกว่า ได้เปิด อืม ขับรถถึงแล้ว เปิดประ
Okay.
ไปขโมยของกัน
Easy.
ไป อ๋อ
Right. Come on in.
ไปขโมยกัน
Come on. Out you come. Coast clear. Come on in. Go on, go on. Go on in there. Go on. Go on. Go on, go on, and you, and you, go on. And you. Now, Mister Shopkeeper.
อย่าทำอย่าทำตัวเหมือนขโมยของดิ
Hey, hey, which way, which way? Is it that way? You must here. I saw a minute ago.
จริงเราแอบเอาสัตว์ไปขาย กินเปล่า กินเปล่ากินกินกิน เดี๋ยวไปซื้อให้นะ อืมเอาไหนดีนะ อ๋อเอานี้ดีกว่า
Try this way.
อืม ไปกันขับรถไปกัน เอ้ยตัวอะไรอ่ะ
I'm sorry, I'm sorry, I can't sell them. No way. No. You take 'em or Polly get it.
อืมเจ๊ห้องขายสัตว์ตัวนี้
No, no.
ถ้าไม่ขายนกตัวนี้ตาย เอาเงินมาด้วย
Right, come on.
โอ้ย